สาธุ
สวัสดี บัดนี้ ก็ได้มา อยู่ในสถานที่ สถานที่ที่จะเป็นศูนย์ของการปฏิบัติสมาธิ แต่เราก็เรียกกันว่า เป็นวัด ก็ไม่ขัดข้องอะไร เพราะว่าจะต้องเป็นสถานปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมนั้น จะต้องเปิดกว้าง ให้แก่ สาธุชน ผู้ที่ใฝ่ หาความดีความงาม เพราะฉะนั้น ในการเกิดขึ้น ของวัด หลังนี้ เป็นการเกิดขึ้นที่แปลกประหลาดที่สุด ก็คือว่า ผู้ที่จะสร้างวัด ธรรมดาเขาก็คงจะเป็นคน แก่หน่อย แต่นี่ยังหนุ่มแน่น และก็ยัง มีความคิดฉับไว บอกว่า ถ้าหากว่าจะตั้งศูนย์สมาธิ ให้มันเข้มแข็งจริงๆก็ ให้เป็นครึ่งวัดครึ่ง ครึ่งวัดครึ่งบ้าน ก็หมายความว่า สามารถที่จะมาปฏิบัติได้การปฏิบัติสมาธินั้น เป็นโครงการที่หลวงพ่อ ได้วาดไว้ในใจว่า ข้าพเจ้า บวชมาในพระพุทธศาสนา ต้องการที่จะ เผยแพร่ สมาธิ ให้แก่ชาวโลก อันนี้เกิดขึ้นเป็นอัตโนมัติ ในขณะที่ข้าพเจ้าหลวงพ่อเนี่ย อายุเพียงสิบสองขวบยังไม่ได้บวชเป็นสามเณรด้วย ได้มีโอกาส ไปที่วัดหนึ่งที่บ้านใหม่สำโรง อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมี พระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ เป็นเจ้าอาวาส ท่านอาจารย์กงมาจิรปุญโญนั้น ท่านสอน สมาธิเป็นใหญ่ การที่จะถึงกับกับว่า จะต้องสละตัวของเรานี้ ให้มา ทำงานให้กับพระพุทธศาสนา ก็ได้เกิดล้มป่วยลงเมื่ออายุสิบสองเมื่ออายุสิบสี่ปีประมาณนั้น เป็นโรคอัมพาต เนื่องจากว่ากลากรรมการงานมากไป โรคอัมพาตนั้น ตามปกติแล้วจะรักษาไม่หาย และก็เป็นอย่างนั้นจริงๆพระบิดามารดาพยายาม ที่จะหาหมอ ที่ดีที่สุดมารักษาข้าพเจ้า มารักษาหลวงพ่อ หมอก็บอกว่า เส้นประสาท ที่ใช้การนั้นมันเสียหมดแล้ว บอกว่าชาตินี้ไม่มีโอกาส หลวงพ่อก็คิดว่าในใจว่า เสียดาย ที่เรามาเจอคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็ได้รับความเยือกเย็นความซาบซึ้งความประทับใจความมีเมตตาความมีจิต อันอ่อนโยน เราเสียดายมาก ก็จึงได้ อธิษฐานว่า ถ้ามีบุคคลผู้ใด มารักษาข้าพเจ้า ให้หายจาก โรค อัมพาตนี้ ข้าพเจ้าจะอุทิศชีวิต ที่มีอยู่นี่ ให้แก่ ชาวโลกทั้งสิ้น ในที่ขณะที่ข้าพเจ้า กำลังคิดและก็ใฝ่ฝันอยู่นั้น ก็ปรากฏว่าเมื่อข้าพเจ้าได้อธิษฐานได้เพียงเจ็ดวันเท่านั้น ก็มีตาขาวตาพระขาวไม่รู้มาจากไหนไม่รู้ เดินคุ้มข้ามมาลกครุนหุ่งทางขึ้นมาบนบ้าน แล้วก็ไม่ไปหาใครตรงเข้ามาที่หลวงพ่อกำลังนอนเป็นอัมพาตอยู่ แล้วก็ตั้งใจถามว่าหนู หนูอธิษฐานจะช่วยชาวโลก ให้พ้นจากความทุกข์จริงไหม บอกว่าจริง ทำยังไงถึงจะทำได้ บอกก็ว่าไม่ทราบแต่ทราบแต่ว่า ความสุขที่เกิดขึ้นมาใน การทำสมาธินี่ มันง่ายมาก ทั้งง่ายด้วยแล้วทั้งได้บุญมากด้วย แล้วทั้งทำให้ จิตใจของคนอ่อนโยนด้วย ดังนั้น เมื่อตาพระขาวมาถึงก็ถาม ว่าหนูอธิษฐานที่จะช่วยชาวโลก ให้เขาได้สมาธิ ให้มีความสุขจากการทำสมาธิ หนูอธิษฐานอย่างนั้นจริงไหม บอกว่าก็จริงสัญญาก็ลุงได้ไหมบอกว่าได้ เอาถ้าสัญญาได้ลุงจะรักษาให้ ตาพระขาวก็ก็ ไม่พูดว่าทำเพลงอะไร ไม่มีอะไร นอกจากมีลมปาก เป่าไปที่ร่างกายหลวงพ่อ ที่นอนที่ไม่ เรียกว่าใช้การอะไรไม่ได้แล้ว เรียกว่าหมดหวังแล้ว เมื่อตาพระขาวเป่าไปแล้ว ตาพระขาวก็บอกว่าพวกนี้จะมาบิณฑบาต มาใส่บาตรให้นะ หลวงพ่อก็ไม่เข้าใจว่าจะทำยังไง ในที่สุด เมื่อรับสัญญากับท่านแล้วท่านก็กลับไป ตื่นเช้าขึ้นมา ท่านมายืนอยู่ที่หน้าบ้าน มา ดูร่างกายลุกขึ้นยืนลุกขึ้นเดินเดินลุกขึ้นวิ่งไม่ว่ามันเป็นมันไม่ได้เป็นอะไร ไม่มีอะไรเลยเรียกว่าร่างกายปกติ ดีใจมาก บอกให้โยมทำกับข้าวให้อร่อยหน่อย แล้วจะใส่บาตรตาพระขาวตอนเช้า โยมก็จัดการให้ พอไปถึง หลวงพ่อก็ยกขันข้าวใส่หัวและอธิษฐาน ตาพระขาวก็ยืนนิ่งอยู่อยู่พักหนึ่ง บอกว่าไม่พอไม่พออะไร ต้องสัญญากันให้แน่ชัดว่า จะสละชีวิตนี้จริงไหม บอกว่ารักษาจริงพูดให้ฟังให้ชัดกว่านี้หน่อย หลวงพ่อก็บอกว่าข้าพเจ้าเมื่อมีผู้ใดมารักษาข้าพเจ้าให้หาย จากโรคอัมพาตข้าพเจ้าจะอุทิศชีวิตนี้ ให้แก่ พระ ชาวโลกทั้งสิ้น ในขณะที่อธิษฐานนั้นอายุสิบสองปี เวลานี้อายุเก้าสิบเก้าปีกับหกเดือนแล้ว ยังอยู่ ยังสามารถทำได้อยู่ ก็ จะบังเอิญที่ว่า คุณไบรอันอาตมาก็จำได้ชื่อเดียว ชื่ออะไรเต็มที่ก็จำไม่ได้ก็ขอบอกว่า คุณไบรอันจะสร้างศูนย์สมาธิ หลวงพ่อก็บอกว่า สร้างศูนย์สมาธิก็ดีให้มันเป็นเครื่องวัดเครื่องบ้านนะมันก็จะ ได้ประโยชน์มากขึ้น หลวงพ่อก็คิดว่า หนุ่มคนนี้คงจะมาพูดเล่นพูดหยอกหลวงพ่อบ้าง แต่แต่ที่ไหนได้ พอเวลาที่ ผ่านมาไม่กี่เดือนเอาแปลนไปให้หลวงพ่อดู อ้าวนี่ซื้อแล้วที่ อ้าวนี่ขนไม้มาแล้ว อ้าวนี่หาช่างมาแล้ว นี่ยกกุฏิหลังที่หนึ่งและที่สองที่สาม อ้าวนี่มันยกเป็นวัดป่าเนี่ยมันก็สวยละสิ ก็ใช่ เพราะว่า ยังไงเสีย การทำสมาธินี่ มันเป็นเรื่องที่ จะต้องมี หลักมีแหล่ง พอมีหลักมีแหล่งแล้ว คนที่จะไปทำสมาธิ ก็ไม่ ไม่ลำบาก สามารถที่จะไปทำสมาธิได้ เพราะว่า เมื่อหลวงพ่อ หายจากโรคอัมพาตแล้วหลวงพ่อก็อุทิศตัว เป็นพระเป็นสามเณรเมื่ออายุสิบห้าปี เมื่ออุทิศตัวเป็นสามเณรแล้วก็พยายาม ที่จะแสวงหาความรู้ ว่าทำยังไงถึงจะ ทำความรู้ ที่เราได้เนี่ย ให้แก่พวกชาวโลกทั้งหลาย ที่เราได้จะขอย้อนกล่าวประวัติ หลวงพ่อสักเล็กน้อย ว่ายังมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นที่รักใคร่กัน แล้วก็ เขามาชวนไปวัด ในตอนนั้นก็ไม่อยากไปเพราะว่าเป็นเด็กและไม่รู้เรื่องอะไร มาชวนไปวัดมาชวนไปลำบาก แต่ในที่สุด เขาก็มาอ้อนวอน อ้อนวอนแล้วก็วันนั้นก็ไปเป็นอันว่า ไปแล้วก็ไปนั่งไม่ถูกทิศทาง อาจารย์เขาก็บอกว่าชี้ว่าเอาเด็กอะไรเด็กผู้ชายเนี่ยไปนั่งปนผู้หญิงได้ยังไง หลวงพ่อก็ตกใจก็หนี ถอยออกไปห่างๆก็ศาลามันแคบนิดเดียว แต่ก็ไปนั่งอยู่ในที่แห่งหนึ่ง พอถอยไปนั่งอยู่ในที่แห่งหนึ่งแล้วกล่าวว่า พวกที่เขาไป หาพระอาจารย์นี่เขาไปสอน ไปซ้อมหนังสือกัน ไปสอบหนังสือกัน ตั้งแต่ สองทุ่มถึงเที่ยงคืน เราจะต้องนั่งอยู่ที่นี่อีกสี่ชั่วโมง แล้วเรากลับบ้านก็กลับไม่ได้กลัวผี ก็เลยต้องจำใจอยู่ที่นั่น อยู่ที่นั่นแล้วแทนที่จะนึกพุทโธ ไม่ได้นึกพุทโธหรอก นึกว่าไม่มาอีกแล้วไม่มาอีกแล้ว เท่านั้นแหละปรากฏว่าตัวของเราเนี่ยมันลอยข้าม แหวหาไปในทุกแห่ง มองดูบนหลังคาบ้านก็ทะลุปลุกโป่ง มองดูท้องน้ำทะเลก็เห็นถึงก้นทะเล จะไปที่ไหนนึกเอามันก็ไป เจอเพื่อนเพื่อนก็อาหารมาให้ อาหารนั่นก็เป็นเหมือนขนมเค้กสีขาว มาให้ แบบคำเดียวเท่านั้นเองอิ่มมากมาย แล้วเขาก็ชวนบอกว่าอย่ากลับเลยนะ เราก็บอกว่าไม่กลับแล้วอยู่ที่นี่มันสบายจะอยู่ต่อไป พวกเพื่อนก็บอกว่า อยู่จริงๆนะ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงพระอาจารย์กงมา ที่เป็นพระอาจารย์ หลวงพ่อองค์แรก พระอาจารย์กงมา แล้วก็หมายความว่า เมื่อ เวลาที่ อธิษฐานอะไรต่ออะไรเสร็จแล้ว มันพอเวลานึกว่าไม่มาอีกแล้วเท่านั้นจิตมันไปเป็นสมาธิขึ้น พอจิตเป็นสมาธิขึ้นว่าโอ้สมาธินี่มันดีอย่างนี้เลย มันเกิดหนึ่งความซาบซึ้งเกิดสองความเอิบอิ่มเกิดข้อสาม ความนุ่มนวลเกิดสี่ความ เบากายเบาใจทุกสิ่งทุกอย่าง บริเวณกว้างขวางเนื้อที่สดสวยงดงาม ก็ทำให้บอกว่าอยากจะอยู่ต่อไป แต่ว่าทนเสียงพระอาจารย์ไม่ได้พระอาจารย์ก็มาแล้วบอกว่ากลับเร็วกลับเร็วกลับเร็ว เพราะว่ามันจะได้ครึ่งชั่วโมงแล้วประเดี๋ยวร่างกายมันจะเน่า ก็เลยรีบเหาะกลับมาทางเดิมแล้วก็มาเข้า แล้วก็รู้สึกตัว ก็ประกอบกันกับว่า ได้อธิษฐานกรองกันกับตาพระขาวที่จะมาคอยช่วยเหลือหลวงพ่อ ตาพระขาวเมื่อมันถามว่า จะสัญญาลุงได้ไหมว่าจะช่วยชาวโลก ให้พ้นไปจากความทุกข์ด้วยสมาธิ บอกว่าสัญญาได้ เมื่อสัญญาได้ตาพระขาวก็บอกดังที่ได้เล่ามาให้ฟังแล้ว ในที่สุดหลวงพ่อก็ต้องมาเป็นอาจารย์สอนสมาธิ เมื่อจะเป็นอาจารย์สอนสมาธิก็จะต้อง ศึกษาความรู้ ศึกษาความรู้นัดแรกเสียว ก็ได้ พระอาจารย์คงมาจะได้ปุญโญเป็นผู้สอนให้ ในครั้งแรกบวชได้เดียวเดือนเดียวอาจารย์ก็บอกว่า ใครกลัวตายไม่ต้องไปกับเราใครไม่กลัวตายให้ไป หลวงพ่อก็บอกว่าไม่กลัวตาย ในที่สุด อีกเดือนหนึ่งท่านก็จัดการให้ บวชนะหมายความว่าบวชได้เดือนหนึ่งแล้ว จัดการบริขาร เดินธุดงค์ เดินธุดงค์ไม่เดินที่ไหนเดินในดงพญาเย็น ต้องเดินให้พ้นดงเดินให้พ้นดงไม่รู้กี่วันถึงจะพ้น เอากัน คร่าวๆประมาณสี่ห้าวัน ลองคิดดูเด็กอายุเพียงสิบห้าปี บวชเป็นสามเณร ต้องอดข้าวถึงห้าวัน ในการที่จะแสวงหา ธรรมะกับ การเดินธุดงค์ในการครั้งนั้น อันนี้ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆในที่สุดถึงที่สุด ก็ได้พบความจริง ว่าการ ที่บุคคล มาทำสมาธิให้แก่ตัวเราแล้วนี่จะเป็นการ พัฒนาตัว วิญญาณนี้ให้ถูกต้อง คนเรานี่เกิดขึ้นมา มีกายกับใจ ขาดไปสักอย่างหนึ่งก็ไม่ได้ ขาดกายไม่มีใจไม่ได้ขาดใจไม่มีกายไม่ได้ มีกายกับใจ เมื่อเป็นเช่นนั้น กายกับใจอันนี้ จะต้องเป็น กายกับใจที่ ได้ประสบความรู้ความเข้าใจในการทำสมาธิ ทำสมาธิอาจารย์ถามว่า เราไม่ใช่อาจารย์ถาม หลวงพ่อถามอาจารย์ว่าทำสมาธิทำไปทำไม เขาทำไปเพื่อสะสมพลังจิต พลังจิตสะสมไปทำไม ท่านก็บอกว่าพลังจิตที่จะเก็บเลย บุญบาทหนึ่งสองบาทร้อยหนึ่งสองร้อยพันหนึ่งสองพัน ล้านหนึ่งสองล้านกี่ล้านก็ตาม เก็บเอาไว้โดยที่จะไม่สูญ คือมาถึงพลังจิตมันจะเป็นบุญเช่นนั้น เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่า ได้ ตั้งใจที่จะช่วยทำให้สำเร็จได้แล้ว ลุงก็จะเป่าให้ ท่านก็เป่าให้ด้วยลมปาก เป่าสามทีพวดพวดพวดสามที แล้วท่านกลับไปแล้ว หลวงพ่อก็ลุกขึ้นมาเป็นเด็กธรรมดาได้ แล้วก็ได้บวชมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ และมาถึงวันนี้ มันก็คงจะใกล้เคียงกับ ที่เรานั่งสมาธิไปเห็น มันคงจะเจ็บจะคงจะเป็นที่ สำคัญต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้น เมื่อเราได้ของดี ของดีที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดขึ้นจากใจ ไม่ใช่เกิดขึ้นจากอะไร ใจเป็นผู้สร้างขึ้นมาทุกอย่าง จนกระทั่งกลายเป็น สถานที่อันเหมาะสม เมื่อเป็นสถานที่อันเหมาะสม ก็จะต้องมีอาจารย์ที่เหมาะสม แล้วก็จะต้องมีคนที่มาปฏิบัติ สมาธิให้สำเร็จผลตามความปรารถนา เพราะฉะนั้น ในศูนย์นี้จึงขอยกย่อง ให้ผู้ที่ มีศรัทธาคือคุณไบรอัน ที่ได้ดำริสร้างขึ้น สร้างขึ้นโดยที่ ไม่ต้องไปเรียรายใคร ทำเองหมด สร้างขึ้นมาจนกระทั่งสำเร็จ มาถึงในวันนี้ ขอให้รักษาความดีนี้ไว้ เพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์ต่อ ทาง กุลบุตร อนุชนรุ่นหลัง จะได้พากันทำสมาธิให้มากขึ้น ในขณะนี้ เรามี ศูนย์สมาธิถึงสองร้อยห้าสิบกว่าศูนย์ ทั่วประเทศและต่างประเทศด้วย ตลอดจนกระทั่งหลายที่ แต่ก่อน เราจะหาครูสอนสมาธิ สักคนหนึ่ง เราต้องใช้เวลา สิบปีกว่ายี่สิบปี เวลานี้หลวงพ่อได้วิชาใหม่ แต่ก็คงเป็นวิชาเก่านั่นแหละ ได้สำเร็จ ก็ได้สร้างเป็น โรงเรียนครูสมาธิขึ้น แล้วก็เกิดศูนย์สมาธิ ซึ่งก็ยังจะต้องขยายต่อไปตามความปรารถนา สวัสดี
สาธุ